นี่ก็ทางเข้าสวนครับ มีกกไม้ร่มรื่นครับ มีไม้ดอกหลายพันธุ์ปลูกไว้ ในหน้าสวนก็มีกกไม้ดอกไม้ประดับครับ ปลูกเพื่อความสวยงาม ล็อก อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่เป็นไปบ่ได้ครับ สิ่งเป็นบ่ได้คือเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่แหละครับ ที่ลงมือทำแล้วก็ได้ผลครับ บ่ต้องไปห่วงหยัง เมื่อยเฮาก็หยุด พักผ่อน หายเหนื่อยเองครับ ดีกว่าไปจำเจ หมู่มันรุ่งเรืองเจริญ เจริญโดยเงินความสุขครับ งัวเลี้ยงไว้เอาขี้มันใส่กกไม้ครับ ซื้อเดี๋ยวนี้ปุ๋ยราคามันก็แพง สอบหนึ่งแค่ 2,000 แล้วครับ เฮามีขี้งัวมาใส่กกไม้ที่เฮาปลูกไว้ก็ประหยัดต้นทุนลงไปอีก เลี้ยงจักสองสามโตครับ บ่ต้องเลี้ยงหลายดอก ก็ปลูกหญ้าครับ แซมต้นมะพร้าว เพื่อตัดไว้ให้งัวนะครับ เป็นหญ้าดีเปียแคะครับ ฤดูแล้งเฮาก็ตัดหญ้าให้มันกินหญ้า ตามห้วยทุ่งนามันแห้งแล้งน่ะ มันตายหมดแล้วครับ นี่พันธุ์เวียดนามครับ ส้มโอพันธุ์เวียดนาม อายุมันครบรอบ 1 ปี ปีนี้แหละครับ ทุ่งนาครับ ข้าวเขียวกะสิเริ่มมาแล้วล่ะครับ ใกล้สิออกรวงแล้วล่ะ ข้าว นาข้าว เป็นเกษตรผสมผสาน เฮาอยู่ได้เพราะนี่ล่ะ คนเฮาครับ คนอีสานอยู่ได้เพราะสิ่งเหล่านี้นะครับ เพราะเฮาเกิดมาก็อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาแล้ว ยังสวนพิณร็อค อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่เป็นไปบ่ได้ครับ สิ่งเป็นบ่ได้คือเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่แหละครับ ที่ลงมือทำแล้วก็ได้ผลครับ บ่ต้องไปห่วงหยัง เมื่อยเฮาก็หยุด พักผ่อน หายเหนื่อยเองครับ ดีกว่าไปจำเจ มุงมันรุ่งเรืองเจริญ เจริญโดยเงินความตามท่อที่เฮาฝังไว้กะใส่โต้งใส่ไส้ครับ เอาปลากินปลาธรรมชาติ คือหากินง่ายครับ บ่ต้องไป เรื่องอยู่กินบ่ต้องไปซีเรียสหรอกครับ หากินง่าย ในนาข้าวเฮานี่แหละครับ เครือนี่ก็ดีครับ เริ่มแก่หลายเครือ เครือนี่แก่เต็มที่แล้วครับ ข้างๆ ก็มีตะไคร้ครับ ปลูกไว้ นี่ก็ทางเข้าสวนครับ มีกกไม้ร่มรื่นครับ ครับ งัวเลี้ยงไว้เอาขี้มันใส่กกไม้ครับ ซื้อ เดี๋ยวนี้ปุ๋ยราคามันก็แพง กระสอบหนึ่งแค่ 2,000 แล้วครับ เฮามีขี้งัวมาใส่กกไม้ที่เฮาปลูกไว้ก็ประหยัดต้นทุนลงไปอีก เลี้ยงจักสองสามโตครับ บ่ต้องเลี้ยงหลายดอก